อันนี้แหละบอกเลยว่าปืนระเบิดนะครับเป็นปืนที่ <c oughs> มันจะดีจริงๆน,นะครับมันเหมาะกับที่แคบนะครับมา ดูละครับว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วผมเปลี่ยนชุดมาด้วยนะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าทางนี่ชุดนี้ไงหัวกระบองไปดิมาครับเป็น,นป,ปืนระเบิดแบบไฟฟ้าไปยิงให้ดูนเ,เ,เนทานนนาราครับยิงเปิดไปดิยิงเปิดประเด็นไปครับ ยิงให้รู้ว่าเรามาเฮ้ยมัรอแน่นอนผมว่ามันดักเราแน่ใช่ไม่ไม่ต้องว่าหรอกเอาแล้วยิงแม่งโดนตัวเองอีกนะครับ ่ายไปเฮเราไปไออยู่ว่เพื่อนเรามันสถานะโดนระบงระเบิดไปเรื่อยเลยอันี้ดิเพื่อนโอ้โหคนนับ ระวังโอ้โหไปอยู่โดนโดนนะเว้ยอย่างนั้นน่ะโอ้โหแตกครับอย่างนี้ผมว่าปืนนี้ไม่ดีสุดแล้วอ่ะเท่าที่ผมมานี่มาไม่พอๆกับลูกสอง,องเลยเท่าที่ผมดูนะเนีไไ่ยระยะแบบเนี้ยคือแบบระยะไม่ได้ครับเนี่ยต้องเป็นระยะแบบนี้ถึงจะได้นะคือระยะนี้คือแบบยิงยากยิงยากมากนะครับ เอาไงดีวะหรือว่าจะจะเปลี่ยนปืนไม่รีวิวแล้วดูดิปักเลยแม่งเอ้ย เพื่อนแตกนะครับบลอกอีกนะครับบักช้าทางน่ะ ไม่ไหวจริงไม่จริงเลยปืนนี้ไม่น่าจะเป็นปืนที่ไหวแล้วสำหรับผมนะยอเนี้ผมไม่รู้ว่าใครเอามาเล่นหรือเปล่านะครับแต่ปืนนี้เนี่ยคือแบบตรงๆเลยคืออย่าเล่นดีกว่านะแบบเล่นสนุกสนุกก็ได้นะครับ นี่ยแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นปืนกลหรือไม่ก็ปืนเนะี่ยปืนยิงวัวครับปืนนี้ไม่ไหวนะยิงยากครับจับใจยิงยากมากนะไกลๆไม่ได้ยอย,ย,ยอยืม ไปถ้าผ่านไอ้นี่ไว้ได้ผมจะเปลี่ยนของเล่นมันคือมันแบบแบบไม่ดีเลยครับ The second half of this match is underway. Mm -hmm. I I bet a highlight mm -hmm. real play on the horizon, June. Secure cash out C. This way. The tough shells are now just a single tough shell. Mm -hmm. One and left! Mm -hmm. The tough shells will need to reboot. Team wiped. Cash out in progress, thanks to the powerhouses.

ไอ้นี่อยู่ดีอ่ะมันต้องยึดอันนี้ได้ครับยึดอันนี้ได้พอคุยได้เลย,ย <c oughs> แล้วมาติดอย่างนี้ <c oughs> ไม่มีใครมาตรงเรานะ <c oughs> ระเบิดไปมีหนงระเบิดอันนี้มี2อ ไม่มีใครมาจริงจังนะครับน่าจะอยู่ดีกันหมดนะ่ะแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเดี๋ยวซีค่อยไปก็ได้ว่าอะไรเงี้ยน่าจะมาสตีนึงนะรอจนเบื่อแล้วโอ้อยู่ที่สี่เลยวะโอเคเราจะไปที่สามแล้วนะครับ currently running away with it it's the vogues adversity for the Vogues wipe out Scotty they'll need to be more vogue than rogue if I just about to say the same am not a bird anymore and just like that a new fault has appeared in the arena we've reached the end of this game show event bit they're going up now Squad assembled. not to fight for in the arena. A vault is being pierced by the tough shells. Hey. Getting that for us. Proceed to that vault. This twenty thousand <old your friend's> are okay, in danger of being eliminated from the tournament. Now is the time for our contestants to ramp it up. เพื่อนไปก่อนเพื่อน,นไปได้แล้ว,วนปววนปู่นไปเอไปเอ,เอ,เอตรงนี้เราเจ็บเปียบนะครับเพราะผมยิงไม่ค่อยแม่นโอ้โหแล้วเพื่อนม่ยืนยืนบัง อยู่ให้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 เออยืนหิวเลยดิข้างหลังเอวะโอ้โหแม่งใช้บุญคนนี้ไม่ค่อยโดนเลยนะแตกนะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะพลาดได้เลยครับ โอ้ยตายดิอย่างเงี้ยโดนลบเลยที่สี่เลยนะครับขอร้องแหละขอร้องแหละแปดเฮ้ยได้วะห้าสี่สามไม่ทันหนึ่งโอ้โหไม่ไหวอ่ะปืนเนี้ย นต,ตัวผมเลยนะจบแค่นี้เหรอปืนเนี้ย